สวัสดีครับผมทอมมี่ในช่องที่ดินแบ่งขายนะครับ ถนนที่เรามองเห็นนี้ก็คือจะเป็นถนนเส้นไทรน้อยวัดคลองเจ้านะครับผม มุ่งหน้าขึ้นไปนี้ก็จะไปหาตัวตลาดน้ำวัดไทรใหญ่นะครับไปอำเภอไทรน้อยนะครับ ห่างจากตัวตลาดน้ำ วัดไทรใหญ่ประมาณ 1.3 กิโลนะครับ ถ้ามุ่งหน้าขึ้นไปนี้ก็จะไปหาวัดคลองเจ้านะครับ ไปวัดสว่างอารมณ์ได้นะครับตัวบ้านของเราก็จะอยู่ในซอยนี้นะครับซอยชัยพงษ์แลนด์นะครับ ห่างจากถนนเส้นนี้ เข้าไปนะครับประมาณ200 เมตรนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผม บ้านพร้อมที่ดินนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไป ชมบ้านกันเลยนะครับผม ครับนี่คือตัวบ้านของเรานะครับ บ้านหลังนี้นะครับจะอยู่ตำบล ทวีวัฒนาอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ ตัวบ้าน2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัวนะครับ บนเนื้อที่200ตารางวานะครับผม ห่างจากตัวตลาดน้ำวัดไทรใหญ่นะครับ 1.3 กม.นะครับผม ถนนนี้ก็เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับกว้าง10 เมตร มีท่อระบายน้ำเรียบร้อยนะครับแล้วก็ มีเพื่อนบ้านนะครับผม บรรยากาศด้านหน้าตัวบ้านนะครับ ตัวบ้านจะหันหน้าขึ้นทางทิศเหนือนะครับผม มี รั้วเป็นกำแพงนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับเข้าไปชมข้างในตัวบ้านกันนะครับ ข้างในตัวบ้านนะครับผม นี่ก็จะเป็นห้องโถงนะครับ1ห้องนะครับ และนี่อีก1ห้องนอนนะครับผม นี่ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่2นะครับห้องนี้จะเป็นห้องใหญ่นะครับผม และนี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ เปิดประตูออกไปนะครับ ก็จะเป็นห้องครัวนะครับผมห้องซักผ้านะครับผม ราคาบ้านพร้อมที่ดินนะครับ ราคาอยู่ที่ 3,950,000 บาทนะครับ พร้อมออกค่าโอนค่าภาษีให้นะครับ ราคานี้ยังต่อรองได้นะครับผม ด้านหลังของตัวบ้านนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่เปล่านะครับ พื้นที่ เหลือพื้นที่ไว้เยอะนะครับผม ไว้สำหรับ ปลูกบ้านได้อีกหนึ่งหลังเลยนะครับ หรือจะเป็นทำเป็นสวนได้นะครับผมด้านหลัง เหลือพื้นที่เยอะนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ก็โทรเข้ามาที่เบอร์ 084-418-4122 ผมทอมมี่นะครับ หรือ ท่านใดสนใจจะมาเยี่ยมชม นัดเจอกันตรงตลาดน้ำวัดไทรใหญ่ นะครับผมจะได้ รับ มาชมบ้านนะครับผมนัดเจอกันตรงนั้นเลย ตรงด้านข้างของตัวบ้านนะครับ ก็ทำเป็นโรงรถที่จอดรถได้นะครับ เหลือพื้นที่ไว้เยอะนะครับผม ราคานี้ถือว่าไม่แพงนะครับ ราคาอยู่ที่ 3,950,000 บาทนะครับ พร้อมออกค่าโอนค่าภาษีให้นะครับ เหนือที่ดิน200ตารางวา ตัวบ้าน2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัวนะครับผม ห่างจาก อำเภอไทรน้อย กิโลครึ่งนะครับ เข้าไปข้างในนี้ก็จะมีบ้านเหมือนกันนะครับผม มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปี่ยวนะครับผมบรรยากาศดี เหมาะสำหรับ ซื้อ ไว้พักผ่อนนะครับ วันนี้ผมทอมมี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม